แ๋ยวเก็บปืนหมดละใครแต่งตัวเป็น f b i อยู่เลย f b i o อ e n อ p หมดเลยนะหน้าฟ้าเลยว่าหน้าฟ้าเหรอหน้าฟ้าก็หนาฟ้า,า,ฟาเมื่อกี้เมื่อกี้ออก <c oughs> ด้านหลังแล้วแต,ต่งตัวเป็นคนรวย,อยตัวอะไรดีเฮ้ยสองล้านสามขั้นต่ำใช่ได้ครับ ข่าวนี้แฮกได้แน่นอนอันเน้นเงินให้คอปก็ได้คอปมาตังค์น้อยเิ่ง<ต>กลับมาเล่นใช let's go let's go let's go การหาว่าไงห,หา <laughs> เปลี่ยนชุด let's go

just some uh pretty basic AI experiments that swear at me and Russia <laughs> You know, we all love in our own ways. Uh where were we? Oh, what are we happening again? Let's rob this thing. ติดแล้วไหมครับรถก็หลงไปแล้วตัดฉากไอ้แล้วท่าบีไม่คคอยคจังหวะเลยนตาดจริงเอ้ยมึง <c oughs> เรื่องจริงตายไปเลย,เลย <c oughs> ให้แม่งเลยสัก <c oughs> เออเดี๋ยวให้คอบไปแฮกก็ได้คอบมันแฮกเป็นแล้วเนี่ย <c oughs> มันแฮกได้รอบเดี๋ยวเองใจเย็นมัน,น,น <c oughs> ต้องเปลี่ย,เยนเท่าเดิมเลย ประเทนเดิมเลยเหมือนเดิมเลยสแกนลายนิ้วมืออย่างเดียวทุกทุกกล่องเยอหมดเลยนะใช่ถ้าทำพลาดอ่ะก็ทำไปเลยทำไปเรื่อยๆนั่งพลาดได้กี่ครั้งไม่รู้อ่ะจำตลอดเลยพลาดได้เรื่อยๆเพราะเราเข้าได้แบบชิวๆใช่เริ่มใหม่ได้ตลอดถ้าบอกว่าถ้าเราไม่ไม่รีบชะล่าใ์จะมีโบนัสเพิ่มไปเลยเดี๋ยวพร้อมแยกัป

เออจะเย็นชนไม่เชวงนั่นะซีเรียลยังรู้สึกเฉยไ่งสัยวะนั่นนี่ก็ตลกนี่แหละนั่นนี่นั่นนี่โยกหัวกันในอ เย่าลืมเก็บบืนนะตามแล้วเปลี่ยนนายไม่ลูดอ่ะรู่เองไงหวะโอ้ไม่ได้เรื่องเลยบันเนียเปาเอาขึ้นมาจะส่องไปฉายทั้งแม่หมดแล้วมึงจะเล่นเกมพีเลยก็ดีแล้วเดินหมวดเท้าก็ได้ตังค์เยอะกว่า ขอบคุณคบราการหน่อยนะครับผมเอาตามาเก็บให้ครับมาหนึ่งอะไอ่ะหนึ่งไปไหนครับตอหน้าต yeah? right, ัวยาคนเปิดคนแฮกสักคนหนึ่งก็ได้ที่เหลืเก็บเงินได้แฮกแฮกแเพราะครัรู้อยู่ เราก็เก็บตังค์เก็บเงินเก็บเงินเขาพุ่งไวที่ประตูก่อนเลยนะเข้าประตูเดี๋ยวแม่งโดนตันหน้าเลยก่อนเนี่ยเนี่ยไอเด็กเบสโดนผมนี่แหละโดนผมเนี่ยตันหน้านของจากแขนซ้ายนะสัก้างเนียะ Bob. Get the cash, get as much as you can. Ờ tôi luôn nha bạn. Đây. your hacker can block the security sensors while you're in thể vault. The system goes It triggers the alarm as a fail safe. And ờ dưới nữa เพอร์ใช่แล้วบอกนะครับจะได้วิ่งไปเก็บบแล้วมันเอาสีใช่ไหมเออสีอันกดสีแล้วก็อะไรวะลืมแล้วกดแท็บเอาพลาดเออทำแค่เก็บปันนึงต่อ อันแรกแล้วเจ้าตู้เสร็จคดเกลือเลยประตูเสร็จแล้วเหรอยัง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 ต้องเสร็จอันแรกอันแรกมันมีสองอันเนี่ยโอ้โหตู้เสร็จคดเกลือลองให้เสร็จแล้วสามสามเจ้าไม่ร้อยไม้รอบเจ้จ้าได้ทุกคนเลยปะใช่ทุกคนแต่เพื่อนนะประตูนี้เดี๋ยวเกิดอะไรก่อนแล้วกันนะ ๆๆแพกหมดแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บเ,เดี๋ยวเก็บอะไประตูนี้ก็เปิดได้นี่หว่าแพกต่อตงั้นอ่ะไล่เก็บเอาอดู้เซฟโคตรเดือดอันนี้มาสองได้แล้วสองอันเลยดีมาก สามสิบวิใช่ไหเตรียมออกใช่ใช่ใช่ในในประมาณล้านห้าไหมเคยได้สูงสุดอยู่สามล้านห้าแต่เป็นทองนแฮร์เสร็จแล้วประตูนี้ถ้าแบบพอเราทำแค่เรียบร้อยเหลือประตูวไหนบ้างเก็บตังค์เลยเก็บตังค์เลยไม่ทันแล้วนะแค่ได้สามอันเลยง่ายเขาก็มีคนทำไปแล้วก็ แบ่งหน้าที่กันก็ไปด,ดูคนที่เขาทำเป็นรอมันมันได้ทองใช่ไหมแล้วลงไฮแค่สองคนมันได้สี่ล้านกว่ามันก็แบ่งกันสองคนก็เป็ลลนล <ผม S 2> ะงล้านเดี๋ยวอหน้าทางออกกันนะยังไม่หมดเข้ามาประตูแรกรีบไปรีบไปบ <30 seconds. S 1> จะหมดเวลาแล้วยูซี่ค้งออกมาเลยก็ได้ครับผมเหลือแล้ว้านเจ็ดขอกล้องนี้เสร็จออกเลย ก่อนสิบก่อนยี่สิบวิไปทอเอาแลเอาล้เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวเอาเลยเอาเลยมันจะยากอะไเนี่ยสิบวิคอมปิลล์รอยเมายแล้วต่ปมาไดูดูสี่วินาที ให้ร้าน,นแตกตั้งกองนี้ได้ตู้เซฟหนึ่งด้วยแต่ไปไม่ได้ระดับไ,ได้มันจะเหลือตู้เซฟหนึ่งได้อีกสองล้านไม่รู้ว่าเปิดได้ป่ะต้องลองอลุ้นจัจ่วเนี่ยวพอทำเป็นแล้วก็เข้าใจแล้วอยไนอะ้นี่ Top vam ngã tầm mừng đêm thăm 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 ตบหลังอะเราก็ไปเปลี่ยนชุดมันยิงก้องได้บอกว่าท้ามมึงเอืนจะเสียง้าไม่ได้ไม่ได้แ้ก้องไม่ได้ล้องมันก็ต้องใรวะใครมันต้องนต้องจำ t ป็นถ้าเราเล่นอีกโหมดหนึ่งจะใช้สกังกกันในการเล่นกันก็ที่เราเคยทำในการ เราไปสัเราคล้องหันกันตังนันรงันตั้งบองมันบักมนบักองวันหันดูดิกันเดินไปเลยนกครบักบักมันรักไม่ใช่ะแบงบักเขามันเสีกูยี่ห้อแล้วเริ่มข้ามมาริมข้ามมา เกี้ยงีเกี้ยงีพอไหนวะสองการอะเดี๋ยวจะเข้ามาอะไรเนี่ยมันยืนมองกระจกอะเอ่งวักที่ผายเลยอย่างเก้ยงีกองไว้ตรงนั้นเรียบร้อย มันให้เราเลือกออกข้างบนก็ได้เนี่ยใช่ใช่ไม่ได้แก๊งเลยเลือยแยกออกทางเข้าเอาไว้ก็เหมือนตาแรกไงออกทางเข้าใส่ก็ได้ท่อนะท่อน้ำนะอ๋อท่อน้ำท่อน้ำยังไม่เคยออกยังไม่เคยออกชอบเลยทุ่มเทใต้ดินเปล่าจะไปทางไหนไปหลังคาปะเนี่ยจะด่วนเพราะมีปุ่มอยู มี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 ออกทางเดิมได้้ทางเดิมไปทางเดิมเหรอเราเบื่อแล้วอะโหยังเบื่อเลยทางเดิมรอบแรกเราเราลอกเราออกเป็นสิบรอบอะตอนนั้นอะไหนไปทางไหนก๊อตนมเไอเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยมาร์กเนี่ยมันให้ไปทางนี้มาร์กหลักก็ได้ดิอาติโนออกทางอาตติโนก็ทางอันนี้ดิทางหลักเนี่ยอันนี้ทางหลักไปออกหลังคาได้ไหม โดนลบไต้ดิย่องต่อม่เป็นเกิดขึ้นครับไม่เป็นเกิดขึ้นโตัวเราให้โคนด้านหรือแถมถือกระเป๋าด้วยขึ้นทางนี้ก็นะมันจะมีตู้ถือกระเป๋าเหล็กนะไม่เป็นสะพายขนาดสมัย ถ้าใส่ชุดนี้ไม่มีใครสงสัยเพราะแต่ฟลักเนียนเนียนก็อาจจะช็อปแขก VIP ก็ได้แต่ว่าเขาสงสัยเดี๋ยวเว้ยเรื่องกระเป๋าเชี่ยถือมาแล้วก็ไม่กลวนมามันคนจะเป็นกระเป๋าเด็กแล้วก็เป็นกระเป๋าีพวกไอ้กีตาร์อะไรเงี้ยเออไม่ค่อยมีเท่าไหรอด้วยเอ๊ประตูไม่รังปิดแขกเยี่ยบีครับ เหน็บนะคุณเฟี้ยวชอบเลยสิหามาหามาหวานกดงเดือดโอเปรลยโอเปร่า Your luck, stay away from the corpse. You need to have an electric getaway vehicle and fast. The only way they can do this roof is with a parachute. I love a big call. I know the been hit, but they don't know who you are or where you are. They have patrols sweeping the whole place, and all the civilians have been evacuated. So if they see know it's you, so just stay. I'm a dump over to the buyer. The driver has the getaway car in position. I've ก็มีคนล้มไปแล้วทิพห์โอ้โอ้ตายเลยคอตายเออยเลยเกิดข้้งบนแล้วค่อยไปแต่ตอนลงอะตองระวังด้วย

เดียวกันดี e oh. ไหมไม่ไงมาดีกว่ดรอรับรอรับขอบคุามาแล้วช่วยยิงให้หน่อยขอปิ้งมาปดีแล้วรับอยู่รับไ้รับติดประตูประตูไปเร็วมา

ยิงหอกติดแล้วหลับหอกค่อยๆโดดไปหอกไปเร็วๆไปเอาหอกมาไปเร็วๆแล้วกันแล้ว โอเคแโอเคแล้วโอเคแล้วไปขึ้นนขนายิงหน่อยยิงหน่อยยิงตัดได้ทางสงามยิงหน่อยมันเลื่อนเมาส์ขึ้นไม่ได้

ไม่ไม่ค่อยทำแบบเวลาเอานั้งท่อเดียวเคยลองอะแบบเล่นจบแม่งแบบเคยลองแบบนี้อ้การลดกำจัดมาเลยไม่เคยนั้นก็ถม่ให้เราเอาผมขยะไปชิงไว้ที่คาสิโนให้มันแรงขึ้นแล้วมันจะจ้างคนกำจัดมาเลย I knew this would be sweet liberating large amounts of power from private equity. That's something even the IRS has trouble doing. ผัดปุ่ม F ออกรอเลยนะีีส,ส,สไม่ไลถือว่าลองอ่ะองอะโดดลงจีบไปหยุดอลงนิ่มจา้านี่ครับเพืนของพี่ ยินดีที่รูวว er> ่าตะวันลับกินโกรเกเก้เลยเกเก้จับเลยเฮ้ยโก้เชื่อถือแต่ติดนักเลี้ยวหห้าแสนสี่น้ำมันคร a ช 96จ้าโหดูเลยอะไรอัพสตรอรี่ไอจีเลย คุณไม่สีชุดฉาตอ่ะผมเป็นผมว่าชายนิสบอยผมไม่ชอบชุดฉาตินะ <ผม S 1> อ่ะคุณนำแฟชั่นพวกธุรกิจแต่กระสุนไม่เข้า <c oughs> ข้างหลังเนี่ย